大きいです。
ดูเด็กดีใจออกข้างนอก ดีใจค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งก็เอาใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ วากะเขาขโมยเอามาไว้ที่ห้องทำงานค่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ นี่ห้องทำงานวากะเขา
มื้อเที่ยงวันนี้ก็ทานง่ายๆนะคะ ทำเป็นบะหมี่แห้งแล้วก็ทอดเกี๊ยวซ่ามากินคู่กันค่ะ กลายเป็นบะหมี่แห้งเกี๊ยวซ่าค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำ แล้วสีสันมันสวยน่ากินมากค่ะ ของหวานก็มีนะคะ
เตาใหม่นะ
ทำบราวนี่ค่ะ ช่วงที่รอบราวนี่ก็มาเล่นกับเจ้าเอตาน้อยของเราก่อนค่ะ
แล้วนะคะ ปิ้ง อุ้ยน่ากินมาก ดูอันบนสิ เฮ้ยอันบนก็น่ากิน อันบนเป็นถั่วรวม เดี๋ยวรอเอาออกไปพักให้เย็นก่อนนะ อุ้ยร้อน
이거라. 이거 다.
นี่นะคะซุปเปอร์ญี่ปุ่นนะคะ มี กะเพราแล้วก็ผัดไทยของไทย นี่นะคะ มีกะเพราแล้วก็ผัดไทยขายด้วยนะคะ
แค่นี้นะครับ
นิดเดียวเอง
แค่นี้นะ
ใช่อย่างละนิดเอง สุดยอด นี่แล้วก็มีเป็นสำเร็จด้วยนะคะกะเพรา คนทำใครเอ่ย เห็นไหม ฮิตที่ญี่ปุ่นมากค่ะ มี ในซูเปอร์ อันนี้อยู่ซูเปอร์คอปนะคะ มีแบบสำเร็จแล้วก็มีเป็นเบนโตะด้วย อันนี้ก็คือชั้นแบบนี้ โซนนี้นะคะของซูเปอร์คอป ผัดไทยก็มีนะคะ โซนเดียวกันเลย นี่เมื่อกี้กะเพราอยู่ตรงนู้น ผัดไทยอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่อันนี้ยี่ห้อนี้อร่อยดีค่ะ นี่มีรสใหม่ด้วย อันนี้ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวซื้อไปลอง เอาไป3รสเลย นี่ ชิมทั้ง3รสเลย อันนี้ก็ สวยนะ ฮาวาย
うん。
เท่าไหร่400โอนาจิไพ
อันนี้นะ
เอออันนี้ก็คาวาอี้นะ โอนาจิไพเทราบิเหรอ นี่ไงที่เกียร์เด
อันนี้ไหม
เอาไปด้วยมะอันนี้โดโกะดิ
ไม่รู้
อันนี้ด้วยได้ไหม
ได้
อันนี้ก็สวยอะคาวาอี้ดิ
これめっちゃ美味しい。
อะไรนะ
อันนี้大きいピース。
ต้องดูอันนี้สวยเปล่าไง
สวยนะ
เดี๋ยวเราจะเล่นหวยญี่ปุ่นกันนะคะ ไหนป้าปาซื้อยัง
はい。
นี่ อายุอะ
な
ยูรันดอมไม่ใช่เหรอ
ランダムキャンメ five number
Six number ไม่ใช่เหรอ
six number
เดี๋ยวเลือกก่อน โอเคเรียบร้อย จ่ายตังค์400 เยนนะคะ
お願いします。1000円。
ช่องละ200 เยนค่ะ
大丈夫です。
นี่ นี่นะคะ ใบนั้นเราก็ทิ้งได้เลย อันนี้คือเลขที่เราซื้อกันนะคะ Good luck
อุ้ย
When to know
36 Monday.
วันจันทร์เราก็จะรู้แล้วนะ กลับบ้านได้ เมื่อวานโดนวากะขโมยต้นใหญ่ไปแล้วนะคะ วันนี้เลยไปซื้อต้นเล็กมาค่ะ วากะเขาก็เลยได้ต้นใหม่มาอีกหนึ่งต้น ได้ต้นนี้มาเพิ่ม เขาบอกว่าเขาจะเอามาวางที่หน้าทีวี แทนต้นนี้ เดี๋ยวลองจัดดูว่าจะแทนหรือเอาคู่กัน
Cross cross.
มาเริ่มทานกันดีกว่าค่ะ ตั้งแต่สิชาย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ก็อยากกินแต่อาหารไทยค่ะ เมื่อก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะ อยากจะทำเมนูไหนนะคะ ก็เปิดหาข้อมูลหาวิธีทำเอาค่ะ
นี่นะคะ หมูกระทะของเรากินด้วยน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ของวากะเขาชอบยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์ส่วนของสิชาชอบ ยี่ห้อดั้งเดิม เอ้ยสูตรดั้งเดิมของเด็กสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็มีพริกกระเทียมด้วยนะคะ ไว้ใส่เพิ่ม นี
ที่นี่ได้ไหม
่น่ากินไหม
ได้ไหม
ได้ได้
あ、暑いわ。
มาสิ ก็เอา mix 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 โอ้โอเคเหรอ ทำไม this sound very man เอาไป
ไป
เอาไป
หวัง
อยู่แล้วนะ อ๋อให้ชุดมาเลย
You guys are gonna be in a timeout, you know that. Nope.
<laughs>
何する
ฮะ
おお、すごい。
ありがとうはい
ありがとう。
アライグマとのシンクロダンス。
どうした？怖い。
かわいい。
かわいい。
アライグマのコミカルな動きにユリアさんが合わせる。
かわいい。すごい。
専門家によると、この動きをすると餌がもらえると思っているので、ナシメントさんちのジョシュア君にはある特技が。
何何？
อันนี้คิว
パパが加えたのは。
เออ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 